สวัสดีครับท่านผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับนัดที่ สิบหก ของฤดูกาลนะครับ ไปกันที่สนามชลบุรีสเตเดียมครับติดตามชมเกมระหว่างทีมฉลามชลนะครับชลบุรี เอฟซี นะครับพบกับทีมกิเลนผยองครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ไปดูรายชื่อสิบเอ็ดคนแรกครับชลบุรีในระบบ สี่ สี่ สอง นะขณะที่เมืองทองครับมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง
ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับทางฝั่งทีมเยือนครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ชุดสีเข้มนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับในช่วงครึ่งเวลาแรก ใส่ยาวมาก่อนเลยครับแต่ว่าบุคลีครับยังดักไว้ได้
อาจจะเป็นแผนการเล่นที่ มีการเปลี่ยนแปลงครับสำหรับชลบุรี
เทิร์นมาแต่อ้าวบอลไปเกือบอ้าวมาเข้าทางฝั่งชลบุรีอ่าแล้วครับจิ้มมาอยู่บยองซูเข้าซ้ายแล้วได้กลับตัวยิงแต่ว่าเบาเกินไปครับ ไปตรงตัวพีรพงษ์เรือนนินนะครับ
โอกาสแรกของเจ้าถิ่นครับลูกยิงของยูบยองซูจากความผิดพลาดของเมืองทองเองครับไปเสียบอลแต่ว่าซ้ายตรงนี้ของยูบยองซู บอลไม่แรงเลยครับ
โฮชาวางมาลูกนี้เอาถึงด้วยครับอ่าแล้วก็วัฒนากร ลุ้นว่าแม่นหรือเปล่าเปิดลูกนี้เสาสองแล้วได้ขวดลูกนี้ติดครับ อีกทีนึงเอาแม่พิชาไม่เข้าครับไปยึกยักนิดนึงอ้าวกลับมายังเป็นบอลของเมืองทองครับแทงมาลูกนี้ แล้วได้จริงอ้าวปัดออกมาสุดท้ายยังไงครับ ฉัตรมงคลไม่ยอมเคลียร์ครับ จังหวะยิงของซารอมีซาเยฟนะครับ
ดูอีกทีครับ จังหวะตรงนี้ของเมืองทองครับ หมุนตัวแล้วยิงหนูมีฉลับหน่อยๆด้วยครับ ยังดีที่บอลมันเปลี่ยนทางไม่เยอะนะครับแล้วเสาแรกเนี่ยชนินดักรอไว้อยู่แล้วครับ
มาครับบอลของชลบุรีบ้างจินิคานยุกแตะหลบสวยมากครับแม่สุพรไปเข้าพรวดแล้วหักมาทางขวาสวยเลยครับยูบยองซู ยูบยองซูเปิดกลับไปทางซ้าย แล้วได้อัดลูกนี้ไปตรงตัวเหมือนกันครับจังหวะยิงของคันยุก อ่าครับทิ้งมาทางซ้าย ฉัตรมงคลครับย้อนมา สหรัฐเปิดคืนมาลูกนี้อ่าแล้วครับเกือกฤทธิ์มาแล้วซ้ายตั้งป้อมโยนใส่มาลูกนี้ได้โขกด้วยครับแต่ว่าโด่งข้ามคานไปครับขึ้นได้ดีกว่าชาติชายนะครับจังหวะเทคของเดนิสมูริโลวงสกร ให้กับมิซาเยฟ วีระเทพ ซ้ายวันนี้มีพื้นที่เยอะครับวงสกรเปิดไปเสาสองลูกนี้ได้โขกด้วยแล้วก็ปัดปลายมือครับ เกือบ หนึ่งศูนย์ ครับลูกโขกของป๊อปครับ
โอ้บอลจะเบียดเสาอยู่แล้วครับว่าแต่ชนินนี่ก็ยัง เร็วพอนะครับโอ้โหปัดลูกนี้ไปได้แล้วมีธงก่อนครับโอ้โหโดนจับล้ำหน้าครับ
เนี่ยตรงนี้ไม่ล้ำครับ ดูครับมันล้ำจังหวะที่จะตามไปซ้ำของมิซาเยฟนะครับ
แต่
จริงมิซาเยฟปล่อยออกหลังก็ได้เตะมุมนะครับ
แล้ว ใช่ครับแล้วบอลออกหลังเหมือนจะออกหลังไปแล้วด้วยเมื่อสักครู่นี้
วัฒนากรเล่นกับวงสกอร์วงสกอร์หลบมาหนึ่งวงสกอร์เอาจะหลบสองบุคลีก็ยังยื้ออยู่ครับบุคลียื้ออยู่สุดท้ายลูกนี้ฟาวครับ เหลี่ยมของวงสกอร์ดีกว่านะครับ ยิงเลยครับเสาแรกแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหบอลน่าจะฉลับด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ ครับนาทีสี่สิบเอ็ดครับ เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำชลบุรีไปแล้วครับ เดนิสมูริโลครับ
อืม
เนี่ยครับ ไปฉลับหน้าขาครับ กะจะว่าสกัดออกหลังครับกลายเป็นคือชนินน่ะน่าจะรับได้ครับตอนแรกแต่พอใช้หน้าขาไปสกัดบอลมันก็เลยเชิดสูงครับและชนินก็นี่ครับโอ้โหมาเจ็บเพราะว่าตัวเองไปฟาดกับเสาประตูอีกครับ
ก่อนที่เมืองทองจะยิงลูกนี้เนี่ยเหมือนมีเสียงของโค้ชสะสมเรียกเดนิสด้วยนะครับ
รังสรรค์ รังสรรค์ให้ยูบยองซู สหรัฐเบิร์นออกซ้ายครับ ฉัตรมงคล ฉัตรมงคลปั่นมาลูกนี้ได้โขกตามน้ำแต่ว่าบอลไม่มีอะไรครับ อาครับและผู้ตัดสินครับคุณสภพศรีบุญลือนะครับเป่าจบเกมสี่นาทีแรกที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับกฤษดาให้จิติคันยุค อ่าแล้วครับไหลมาทางขวาสวยเลยครับ บุคคลีครับเติมมาแล้วบุคคลีเปิดไปเสาสองเดนิสมงชงกลับมาก็ยังสกัดได้เอ้าบอลเข้าทางกฤษดากฤษดาจิ้งลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับแต่ว่าฉลับนิดนึง
บอลเปิดแล้วโหม่งตั้งกลับมาครับกฤษดายิงตรงนี้ฉลับตัวแรกเลยก็คือชาติชายนะครับ
จิติคันยุคปั่นมาเสาแรกครับ ติดมีซาเยฟนะครับ ยังได้อยู่ครับสารัตให้กับจิติคันยุค มาที่ฉัตรมงคล ฉัตรมงคลเปิดมาซ้ายลูกนี้กฤษดามงชงแล้วแปดหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยครับตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับธงยังไม่ขึ้นนะครับ นาทีห้าสิบเอ็ดครับจากเรนาโตเคลิสครับ
โอ้จากลูกเตะมุมครับยังไม่ต้องลงครับ ดูครับโอ้ยังอยู่ในลายไม่ล้ำแล้วโหม่งย้อนมาตรงนี้ก็เคลียร์ครับ โอ้โหยิงด้วยซ้ายอาจจะไม่แรงครับแต่ว่ามัน ระยะค่อนข้าง ประชิดตัวพีรพงษ์เรือนนินเหมือนกันครับ
คือลูกนี้แนวรับเมืองทองเนี่ยหลุดตำแหน่งกันไปหมดเลยนะครับทั้งปล่อยด้านซ้ายกฤษดาและตรงกลางเนี่ยโอ้โหดูครับ ไปปล่อยเคลิสครับยืนก็เดินโล่งๆเลยครับ โอ้เวลาเหลือเฟือครับเลโตเคลิสโอ้แต่ยิงลูกนี้ก็จะว่าไปยิงไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ คือตัวสุดท้ายคือโฮชาครับที่ไม่ได้ขึ้นครับก็เลยทำให้กฤษดาไม่ล้ำ พอไม่ล้ำปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเกมรับผู้เล่นของเมืองทองที่เหลือเองก็หลงตำแหน่งกันไปหมดเลยครับ
บอลตรงกลางกฤษดาเก็บได้เอาอีกแล้วกฤษดาแล้วเปิดแม่นด้วยครับโอ้โหให้มาทางซ้ายบอลนี่ยูบยองซูครับยูบยองซูเปิดเรียดมาไปย้อนหลังบอลแล้วยังเข้าทางเดนิสบูริโลแล้วสุดท้ายโอ้โห ปล่อยให้สหรัฐยิงครับ ยิงได้น่าผิดหวังมากครับจังหวะนี้ชาติชายเก็บได้ ให้ทางสุพรครับ สุพรให้ลูกนี้ก็โอ้โหแรงไปครับแต่ทันไหม จังทันแต่ว่าปาดมาลูกนี้ก็ติดทางเคลิสครับสองคนครับพีรพงษ์เจอบีบ บุญทวีดีดมาพิชามงคืนมาอ่าแล้วครับแก้ไขสถานโอ้โหโค้ชเตี้ยเสียดายเลยครับลูกนี้ลูกทีมบีบแล้วไม่ได้บอลอ่าแล้วครับบอลที่ปรเมศปรเมศไหลมาให้กับบิลเลียนป๊อปป๊อปเปิดคืนโอ้อ้าว แม่มาชาร์จตรงนี้กลายเป็นชาร์จเกี่ยวเข้าโกตัวเองครับจังหวะสกัดของทรงชัยทองฉ่ำ
อย่างดีที่บอลมันไปตรงตัวเข้าหน้าอกของชนินครับ นี่หักมาสวยแล้วครับจะให้กับปรเมศโอ้โหแต่ว่ายังมีทรงชัยอยู่ข้างหน้าครับ
เมืองทองครับซารามิซาเยฟเคลียร์ทิ้งออกมา ลูกนี้ทรงชัยกวาดก่อนเลยครับอ้าวแล้วกวาดโอ้โหลูกนี้พลาดครับอ่าแล้วลุยมาสวยจังหวะลุยมา แล้วไม่ได้เล่นต่อครับโอ้โห
โอ้โหความผิดพลาดของทรงชัยครับเกือบทำให้ทีมเสียประตูครับไปเสียได้บอลนะครับสไลด์เมื่อสักครู่นี้ถึงบอลแล้วแต่ว่าเลือกที่จะสไลด์เพื่อจะเก็บเล่นต่อกลายเป็นเสียท่าให้กับปรเมศครับนพนนท์มาซอสก็เอาไม่อยู่เหมือนกันครับ ตัวใหญ่แข็งแกร่งไปกับบอลดีแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ยิงครับปรเมศ
มาครับแล้วดูให้จังหวะนี้หลุดเลยครับหลุดลูกนี้โอ้โห ยิงไม่เข้าครับบอลน่าจะเช็ดคานนิดนึงด้วยครับ ซ้ายของซารามิซาเยฟครับอู้แต่ต้องชมคนจ่ายครับวีระเทพ
โอ้โหไขว้ตรงนี้ถึงขั้นหลุดเลยครับกฤษดากาแมนกับทรงชัยครับช่องตรงนั้นโอ้แต่ว่ายิงของซาดอมมิซาเยฟด้วยซ้ายบอลเหินเกินไปครับ เช็ดคานออกหลัง โอ้โห
วัฒนากรเปิดมาลูกนี้หาแล้วครับสรวิทย์สรวิทย์ พลิ้วหนีมา ให้ที่ป๊อปขวามีแลบครับบุญทวีบุญทวี เปิดจัดมาลูกนี้ติดเอาแล้วมาเข้าทางซ้ายโอ้โห
โอ้โห
เหลือเชื่อครับจังหวะยิงของสรวิทย์ครับบอลไปตรงตัวชนินเป๊ะเลยครับ
โอ้ลูกยิงตรงนี้ของสรวิทย์นึกว่าหายไปแล้วครับ บอลเปิดมาฉลับแล้วกลายเป็นตั้งสวยเลยแล้วซ้ายข้างถนัดด้วยแต่ดูครับชนิน ยังดีที่เขาก็ไม่มีใครยืนขวางหรือยืนบังครับก็เลยมองเห็นบอลแต่ว่าลูกนี้เนี่ยต่อให้เห็นยังไงก็ รับยากมากครับกลายเป็นว่ารับติดมือเลย
ป๊อปคืนกลับมาบุญทวี มีข้ามหลอกวีระเทพดึงเอาซ้ายแลบมาลองยิงเองลูกนี้ข้ามคานครับ ซ้ายของวีระเทพป้อมพันธ์ครับ ฟรีคิกอ้า
อ้าว
วมา ดูครับเปิดไปติดผู้ตัดสินครับอ่าอย่างนี้ก็กลับมาตั้งใหม่นะครับแต่ว่าจริงๆนี่ถ้าตามกฎนี่จะได้กินแดนนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องไปตั้งจุดที่โดนบอลนะเอาที่ผู้ตัดสินโดนบอลนะฮะโอ้ชลบุรีคุ้มเลยฮะขยับไป
แล้ว แล้วเป็นการ drop บอลเล่นด้วยนะครับคือไม่ไม่ใช่เป็นลูก set piece แล้วครับตอนนี้เนี่ยจะเป็น open play ต่อเลย
กลายเป็นเสียประโยชน์ไปก็ชลบุรีเอาละครับทิ้งมาทางซ้ายฉัตรมงคล ฉัตรมงคลเปิดด้วยขวาเดนิสได้มงแต่ว่าข้ามคานไปเยอะครับ เปิดจาวมาลูกนี้เอ้าหูแล้วดูจังหวะของปรเมศครับพลิกหนีนพดลสวยมากไปเลยครับปรเมศปรเมศยังไปต่อเลือกให้กับปั๊บ ปั๊บลูกนี้ปั๊บกระชากมุมแค่แล้วเปิดกลับไปลูกนี้โอ้โหยังติดอยู่ครับแล้วได้ทีนึงพิชายิงสวนไม่ตรงกรอบครับโอ้โห จังหวะลุ้นประตูขึ้นนำของเมืองทองครับ ทรงชัยบอมยาวมาลูกนี้เอ้ารับมาโอ้โหเกือบจะถึงบอลครับ วีระเทพครับ วีระเทพแทงมาลูกนี้อาแล้วครับมีช่องมีช่องโอ้โหจะตบคืนครับปรเมศเอ้ายังลุยต่อโอ้โหแล้วดูแกไปได้ครับปรเมศหักมาลูกนี้ฉลับนิดนึง พยายามจะฟ้องว่าเหมือนว่าไปโดนแขนผู้เล่นของชลบุรีครับแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ วีระเทพฟรีคิกเปิดมาลูกนี้แล้วโอ้โหโหม่งสกัดออกไปได้ครับ เคลิชนะครับ แล้วผู้ตัดสินโอ้โหโอวารีเป่าจบเลยครับ
ก็เสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมวันนี้ บิ๊กแมตช์ของฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับชลบุรีกับเมืองทองโดยที่เมืองทองนำไปก่อนครับซาดอมิซาเยฟนาทีสี่สิบ แล้วก็ชลบุรีตีเสมอได้ในครึ่งเวลาหลังครับจากเรนาโตเคลิชนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ